แต้วณฐพร แมทธิวดีน ชวนดูแลสุขภาพ สร้างพลังลดน้ำหนักได้ทุกวัน ในงานเปิดตัวแคมเปญ The Power of Daily Weight Management จัดโดยโนโว นอร์ดิสค์ ฟาร์มา โนโว นอร์ดิสค์ ฟาร์มา ประเทศไทย บริษัทชั้นนำด้านสุขภาพระดับโลก ร่วมด้วยแต้วณฐพร แมทธิวดีน เปิดตัวแคมเปญ The Power of Daily Weight Management เพื่อเสริมสร้างพลังในการลดน้ำหนักที่สามารถทำได้ทุกวัน และเน้นประโยชน์ที่มากกว่าการลดน้ำหนักเพียงอย่างเดียว พร้อมมุ่งเน้นในการสร้างความตระหนักรู้ และสนับสนุนให้ผู้คนสามารถดูแลสุขภาพของตนเองได้อย่างยั่งยืน โดยจัดงานแถลงข่าวไปเมื่อวันก่อน ณ เดอะกลาสเฮาส์ ปาร์คนายเลิศ ภายในงานมีไฮไลท์สำคัญ คือการแนะนำ Weight Care Life OA ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการบันทึกและติดตามผลการลดน้ำหนักอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมด้วยฟีเจอร์ค้นหารายชื่อ และสถานพยาบาลที่มีการสั่งซื้อยาและผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องตามมาตรฐาน และยังได้รับเกียรติจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ สัมมนาพิเศษเรื่องความสำคัญของโรคอ้วน และแนวทางสำหรับการรักษาผู้ป่วยโรคอ้วนในปัจจุบัน รวมถึงการใช้ยาและการผ่าตัดลดความอ้วน ซึ่งกล่าวถึงโรคอ้วนที่เป็นปัญหาที่สำคัญในยุคปัจจุบัน มีผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจอย่างมาก เช่น เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเบาหวาน โรคหัวใจ และโรคความดันโลหิตสูง ผลกระทบของโรคอ้วน พบโอกาสในการรักษาอาการแทรกซ้อนตามโรคต่างๆ ของร่างกายมากกว่า 200 โรค พร้อมกล่าวถึงปัจจัยที่ทำให้โรคอ้วน เช่นพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่มีแคลอรี่สูง การขาดการออกกำลังกาย ปัจจัยทางพันธุกรรม และปัจจัยทางจิตใจ ที่เป็นแนวทางสำหรับรักษาผู้ป่วยโรคอ้วนในปัจจุบัน
ค่ะ
ก็ได้มาแนะนำ
ทั้งการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์
เคล็ดลับในเรื่องของการดูแลสุขภาพของพวกเรา
การควบคุมอาหาร
แล้วก็ความ
การใช้ยา และการผ่าตัดลดความอ้วน
รักความ ชื่นชอบที่เรามีต่อการออกกำลังกาย ซึ่ง
ใช
ก็พยายามให้มันเป็น
่
หนึ่งในกิจกรรมที่เราจะต้องทำภายในหนึ่งวันนะฮะจะมากหรือน้อยก็แล้วแต่เวลาว่างแต่ว่าขอให้มีบ้างแล้วก็เราจะได้มีชีวิตที่ดีฮะชีวิตที่
ค่ะ
healthy
ใช่ค่ะก็วันนี้จอยมากเลยได้มาเหมือนแชร์ประสบการณ์เนาะเพราะแต่ว่าเรื่องของการดูแลสุขภาพหรือว่าแม้แต่การลดน้ำหนักมันเป็น journey ที่ต่างคนต่างแบบต้องเผชิญแล้วก็รับผิดชอบตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็สนุกมากค่ะสำหรับวันนี้ที่ได้มาอยู่บนเวทีมาคุยแล้วก็มีพี่แมทธิวมาแชร์ด้วยค่ะ
พูดถึงการลดน้ำหนักเราเคยผ่านคำนี้กันมาไหมหรือว่า
ลดน้ำหนักแล้วฮะ
เกิดมาแล้วมันเป๊ะอย่างนี้เลย
มีโอ้โหลดน้ำหนักต้องมีอยู่แล้วครับ เราก็ทำงานในกองถ่ายมาเยอะนะ ก็จะมีช่วงที่ แทบจะไม่มีวันนะตื่นมาก็เข้ากองเสร็จกลับบ้านดึกทั้งวันก็กินแต่ขนมของทอดอะไรก็แล้วแต่แน่นอนครับมันก็จะมีเรื่องของไขมันเรื่องของความอ้วนบ้างในแต่ละช่วงก็ต้องมีวิธีจัดการของเรานะซึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
journey ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เราก็ได้มาแชร์ในส่วนของเราว่ามันเป็นยังไงบ้างเพื่อที่จะ ใครคนอื่นจะอาจจะนำไปใช้บ้างใครที่มีปัญหาเรื่องของความอ้วนหรือว่าน้ำหนัก
ให้ความสนใจมากน้อยขนาดไหนครับพี่แต้วกับการลดน้ำหนักตัวเอง
ค่ะ เรียกว่าเป็นการดูแลน้ำหนักดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือโอจะพูดอย่างนั้นเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ลดอย่างเดียวแล้วก็มีในส่วนของการรักษาบางทีเราผอมไปเราก็ต้องเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเป็นการคุยกับตัวเองอะว่าตอนนี้เราอยู่ในจุดไหนทั้งสภาพร่างกายและจิตใจ balance ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องของแค่การทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทั้งการทานการนอนการออกกำลังกายทุกอย่างแล้วก็สุดท้ายแล้วมันคือเหมือนกับ ดูแลน้ำหนักเป็นไลฟ์สไตล์แต่ว่าอยากให้ทุกคนแบบไปถึงจุดนั้น พร้อมๆกันเพราะว่ามันจะทำให้เราทำได้นานแล้วก็สุดท้ายมันจะเป็นความสุขของเราเองด้วยค่ะ
อืม
จริงๆมีประสบการณ์ไหมหนักที่สุดแล้วจนต้องรีบลดลง
อืม
ต้องมีวิธีไหน
ก็มัน จริงๆไม่ได้อยากให้มองที่น้ำหนักตัวเป็นหลักนะเพราะว่าแต่ละคนก็ไม่ได้อยากที่จะบางคนไม่ได้อยากจะผอมอ่ะไม่ได้อยากจะเขาก็
อืม อืม
happy กับการที่มีเนื้อบางสุขภาพดีคือใส่เสื้อผ้า
ใช่
ก็ดีบางทีผอมไปก็ไม่ใช่เรื่องที่สวยงามสักเท่าไหร่แต่ว่าเอาเป็นว่าสุขภาพรวมๆอ่ะเรา healthy เราใช้ชีวิตแบบคล่องตัวได้เราตื่นมาแล้วเรา
ค่ะ อืม
fresh มีแรงที่จะออกไปลุยในแต่ละวันแล้วก็แถม ใส่เสื้อผ้าก็ดูดีมั่นใจด้วยมันเป็นสิ่งที่ผมว่าเราทุกคนควร จะมีเป้าหมายไว้ประมาณนี้จะดีที่สุดนะฮะ
ค่ะ
อย่างคุณแต้วมีปัญหาเรื่องนี้มาด้วยความที่ต้องเข้าจอออกจออย่างเงี้ยพอคนทักที่มันมี
เอาจริงๆนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของทุกคนไม่ใช่แค่ว่าแบบเป็นนักแสดงหรืออะไรเดี๋ยวนี้เพราะว่า คือแต่ว่ามองว่าการดูแลตัวเองอะอย่างที่พี่แมทธิวพูดไม่ใช่แค่เรื่องน้ำหนักมันคือการเหมือนแบบที่เราดูแลให้สุขภาพเราดี มันก็จะเป็นเรื่องของการตั้งแต่ทำความเข้าใจต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การทำให้มันทำได้นานอ่ะอันเนี้ยมากกว่าที่เป็นคีย์หลักคือทำให้มันเป็นเหมือนการกินการนอนการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อืม
blend ไปกับชีวิตและมีความสุขอย่างที่บอกใช่แล้วเลยมองว่ามันไม่ใช่การทำอะไรที่แบบ short term แต่ว่ามันคือการที่เราแบบ live with it ไปกับชีวิตนี้ที่เราอยากจะ
อืม
choose ว่านี่คือไลฟ์สไตล์ของเราที่เราอยากจะมีสุขภาพที่ดีและน้ำหนักที่เราโอเคอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ต้องไปโฟกัสในเรื่องของตัวเลขแต่ว่าให้โฟกัสที่ feeling ที่ความรู้สึกแล้วก็ที่สุขภาพค่ะ
อืม
ก็คือ enjoy ไปกับชีวิตสุขภาพ
ใช่ใช่
ใช่
ดี
ใช่ครับใช่ครับเราต้องมีชีวิตที่มีความสุขแหละเราแบบว่า
ใช่ค่ะ ใช่
หุ่นดีหรือผอมแล้วชีวิตไม่มีความสุขก็เท่านั้นแหละนะมันไม่ไหวเรา
อืมถูก ใช่ค่ะ
ก็ต้อง ใช้ชีวิตแบบคนปกตินะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม